อังคารที่ 26 ธันวาคม 2566 เวลา 9.9 นาที <laughs> ณ สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย Toy Kuwan กำลังรายงาน ความเคลื่อนไหวที่สุสาน ชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยพี่น้องทราบคือ วันนี้จะมีการ เทปูน สำหรับ ท่านที่จองล็อก ตรงนี้ก็เป็นที่ทำเจดีย์นะครับของพี่ซันนี่ หรือ พี่สราวุธ อัดชื่น นะครับ น้องชายพี่มานิตคนดังเรานี่เองครับพี่เขาจอง4ล็อกไว้ทำเจดีย์เพื่อว่าเอาอัฐิมาวางไว้ที่นี่กว้าง 4 เมตร ลึก 7 เมตรก็4ล็อกวันนี้ก็ได้มีการทำการเทปูน เพื่อทำฐานเจดีย์ ให้ พี่ซันนี่สราวุธอัดชื่นนะครับ มีอะไรบ้างพี่น้องตามดูนะครับพี่ซันนี่แกจอง4ล็อกเดินขับรถเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเจดีย์ปั๊บทันทีเลยเพราะว่าพี่เขาทำใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าพี่ ซันนี่สราวุธ อัดชื่นนี่แกให้ความสำคัญเรื่องการทำ เจดีย์นะครับพี่น้องดูนะครับดูสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับแล้วจะได้ไปที่อื่นต่อศาลา <laughs> พี่น้องดูศาลานะครับที่วันก่อนโน้นที่เราพากัน มาตั้งช่วยกันตั้งศาลาพี่น้องดูนะครับ ศาลาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับเห็นป้ายชัดเนาะ ศาลาร่มเย็น อรพินค้าไม้เป็นผู้บริจาคร่วมกับใหญ่ยนต์จูนิ่ง2เป็นผู้ช่วย ผู้ซ่อมแซมเห็นนะครับพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับว่าวันนี้ มีกิจกรรมอะไรบ้างโอ้โหพี่น้องแค่เห็นสนามหญ้า ที่จะทำเหือด ให้กับ เกลียวบาลูกหลานบางโคให้กับคนที่เรารักนี่ก็โคตรมีความสุขแล้วพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เอาขออนุญาตบรรยายต่อเลยก็แล้วกัน พี่น้องดู วันนี้ก็จะมีการ ทำเหือดช่วงบนหลุมเราขุดเสร็จแล้วหลุมทั้งหมดมีอยู่9หลุมเราขุดเราเทข้างล่างเสร็จหมดแล้วเหลือแต่จะทำเหือดข้างบนเหือดข้างบนวันนี้ก็จะมีของพี่ตุ้ย พี่ลาน พ่อแม่ Toy Kuwan และก็ของ ป๋าสุวรรณ เจริญสุขหรือฮวางวันตวานผู้ที่ได้รับ หวานเจือง หวานเจืองอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ <laughs> ป๋าสุวรรณ ผู้ที่ได้รับหวานเจือง หนเจือง ขางเจียน แปลว่า เทียบเท่ากับระดับนักรบผู้กล้านะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้ ป้าติ๋มก็จะมาด้วย <laughs> ป้าติ๋มภรรยาของป๋าสุวรรณนะครับวันนี้ก็มาด้วยมาเพื่อ เห็นว่าป๋าสุวรรณ จะฝังอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้ครับนี่คือของป๋าสุวรรณนะครับป๋าสุวรรณบอกว่าอยากอยู่ใกล้กับ Toy Kuwan อันนี้ของป๋าสุวรรณ อันนี้ของครอบครัวป๋าสุวรรณนะครับอันนี้ หลุมคู่นี่ก็คือของพ่อแม่ Toy Kuwan แล้วก็อันนี้ก็เป็น Toy Kuwan กับแฟนกับภรรยา Toy Kuwan นะครับนี่ครับพี่น้องจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับนี่ Toy Kuwan จอง15ล็อก อันนี้ของภรรยา Toy Kuwan อันนี้พ่อแม่ ที่จะย้ายมาเร็วๆนี้ และอีก2อันก็เผื่อพี่น้องเราใครอยากใช้ก็ใช้หลุมโน้นก็ ของป๋าสุวรรณเจริญสุขฮวางวันตวานผู้ที่ได้รับหวานเจือง ขางเจียนจากรัฐบาลเวียดนามเลยนะครับได้ยินมาอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้อาจจะเยอะหน่อยหนึ่งแล้วก็จะมีการสัมภาษณ์ความรู้สึกของป้าติ๋ม ป้าสมจิตเจริญสุขนะครับยังไงคลิปหนึ่งมี5ที คลิปแรกผมเอาตามนี้ก่อนนะครับพี่น้องติดตาม ได้นะครับวันนี้จะเยอะหน่อยนะครับสวัสดีครับ